สวัสดีครับพบผมครูเอนะครับทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์และทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับ ทางชั้นเรียนนะครับจะเป็นเวลาวันนี้วันศุกร์นะวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ใช่ไหม อ่าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ นะครับที่ครูเอกต้องนั่งนับเพราะว่าอันนี้เป็นการอัดคลิปนะครับในชั้นเรียนไม่ใช่เป็นการไลฟ์สดนะเพราะว่าวันที่ ยี่สิบสี่ คือวันเนี้ยนะครับครูเอกกำลังเดินทางไปที่จังหวัดสุโขทัยนะครับไปทำการทำนายนะครับทำนายเบอร์ให้ทาง True d t a c นะครับที่จังหวัดสุโขทัยเนาะในวันเสาร์วันนี้เป็นวันเดินทางก็เลยต้องอัดคลิปทิ้งไว้นะครับไว้ให้ทางชั้นเรียนนะครับเจอกันเวลา สิบแปดนาฬิกาส่วนทาง Channel YouTube นะครับก็จะเจอกันตอน เจ็ดโมงเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า นะวันที่ ยี่สิบห้า ครูเอกก็อยู่ที่สุโขทัยพอดีนะ อ่าโอเคนะครับไม่ใช่ไลฟ์สดไม่เป็นไรเนาะ <laughs> อ่ะวันนี้นะครับ เป็นเลขกลุ่มที่น่าสนใจนะทั้งข้างหน้าและข้างหลังซึ่งขอเข้ามาทาง Channel YouTube นะ หนึ่งเก้าหกสี่ หนึ่งเก้าหกสี่ คือเป็นคู่ที่คู่หนึ่งที่ครูเอกมองว่ามันมีความ เรียกว่า ความต่างอยู่พอสมควรมมีหลายท่านนะครับที่สอบถามเข้ามาว่าครูเมื่อไหร่ครูเอกจะ เปิด คอร์สทีอะไรพวกเนี้ยช่วงนี้ครูเอกยังไม่ได้เปิดนะเพราะว่ายังติดภารกิจหลายอย่างเพราะงานประจำที่เป็นครูที่โรงเรียนด้วยแล้วก็งานทำนายนะครับ ตามต่างจังหวัดด้วยเนี่ยมันก็เยอะพอสมควรก็ยังจัดสรรเวลาไม่ได้แต่ว่า พอสอบถามเข้ามาเนี่ยบางคนก็ดูใน YouTube บางคนก็เอ้ย เอ๊ะมันเป็นยังไงตำแหน่งก็อยากจะทราบอะไรเนี่ยซึ่งครูก็อธิบายให้หลายๆท่านฟังนะครับแล้วก็อยากจะรู้เชิงลึกอะไรพวกนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรอสักสักพักให้ครูเอกจัดสรรเวลาเดี๋ยวครูเอกจะหาเวลานะครับมาทำเปิดรับสมัครอีกรอบหนึ่งนะ และไอเนี่ยที่ที่บอกว่าสอบถามเข้ามาเพราะว่า มีการสอบถามว่าเลขเนี่ยพอมันอยู่ข้างหน้าข้างหลังมันมีผลต่างกันยังไงสำหรับครูเอกมองว่าก็ต่างพอสมควรนะแล้วเลขกลุ่มนี้ก็เหมือนเป็นตัวอย่างที่ดีเลย เพราะบางคนนะมองว่าถ้าถ้าเลขสี่นะมันอยู่ตอนท้าย อ่ะอย่างหกสี่อยู่ตอนท้ายเนี่ยมันจะทำให้ดู สนุกสนานเกินไปไหม แต่ในมุมมองครูเอกเนี่ยเพราะว่าหกกับสี่นะพอพูดถึงเรื่องแนวคิดของเขาเนี่ย โอ้โหมันมันต่างจากบุคลิกเขาเป็นอยู่แบบพอสมควรอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยววันนี้มาชมรีวิวกันว่า มันจะต่างประมาณไหนนะ โอเคนะครับก่อนอื่นพูดถึงที่มาที่ไปก่อนนะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้นะครับว่าประกอบไปด้วย เลขสามคู่ด้วยกันที่ไม่ซ้ำกันนะครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับหกเก้าเก้าหกแล้วก็ สี่หกหกสี่ นะครับผมนะครับหรือถ้าใครอยากจะชมเลขสามตัวนะครับสองตัวนี้ทำคลิปไปหมดแล้วสามตัวก็ทำคลิปไปหมดแล้วเช่นเดียวกันนะครับก็แบ่งออกเป็นกลุ่มเลขเป็นหนึ่งเก้าหกหกเก้าหนึ่งนะครับแล้วก็หนึ่งสี่หกหกเอ้ยไม่ใช่ สี่หกเก้าเก้าหกสี่นะครับทำไว้แล้วทั้งสองกลุ่มก็เอามาลองมาประกอบดูในการมองเลขกลุ่มสี่ตัวนี้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาชมรีวิวกันนะครับว่าถ้าอยู่หน้ากับท้ายมีความต่างกันยังไง กลุ่มนี้ครูเอกตั้งชื่อว่า <coughs> นะครับคิดเพื่อเป็นหนึ่งแน่นอนว่าความคิดก็อยู่ที่รู้สึกการอยู่ท้ายๆการตัดสินใจ นะครับเขาจะคิดเพื่อเป็นหนึ่งได้ไงเดี๋ยวมาดูนะครับตามตำแหน่งเลยนะครับลงท้ายเลขสี่เนาะ ธรรมชาติของคนเลขสี่นะครับตัวตนเขาเป็นคนไม่นิ่งขี้เบื่อไม่ชอบความจำเจแต่ก็เป็นคนที่ชอบศึกษาหาคำตอบแล้วก็มีไหวพริบพอสมควรเลยนะ ถ้าเกิดว่าความไหวพริบที่แบบเด่นๆอ่ะเขาติดหนึ่งในสามเลย แบบเห็นปุ๊บเอ้ยทำไงดีแก้ปัญหายังไงดีหรือว่าเออเราจะไปหาคำตอบอย่างไรดีติดหนึ่งในสามเลย นะครับติดหนึ่งในสามของเลขจากเก้าจากสิบตัวนะศูนย์ถึงเก้าเนี่ย นะครับติดหนึ่งในสามเลย ถือว่าคิดไวมากๆแก้ปัญหาได้เก่งและมักจะแสวงหาคำตอบได้ดีโอ้มีความว่องไวมากนี่คือจุดเด่นแต่จุดด้อยคืออย่างที่บอกไปเขามีความขี้เบื่อในตัว คือถ้าคิดอะไรนานๆไปก็อาจจะแบบไม่เอาแล้วเอาใหม่ดีกว่า <laughs> คือมันมีทั้งเด่นทั้งด้อยในตัวคือบางทีมันก็ดูไม่เครียดนะ ถึงจะเป็นคนที่ชอบคิดชอบหาคำตอบชอบแสวงหาคำตอบอะไรก็ตามแต่เขาไม่ได้คิดเชิงเครียดแบบเลขเจ็ดไงเขาจะคิดแบบว่า เหมือนกับแบบเจ้าหนูจำไม่พอได้รู้แล้วก็โอเคอ่ะโอเคได้ละไปอะไรเงี้ยแต่เขาจะไม่แบบเป็นคนที่แบบเร่งให้แบบตั้งได้รายละเอียดแบบเชิงลึกอะไรขนาดนั้นคือพอให้ทราบ นะครับเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าคนเลขนี้ถือว่าดีนะลงในท้ายเลขสี่นะครับแต่แน่นอนมันก็จะมีอาการแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหน่อยๆนะตำแหน่งต่อมาเป็นเลขหกจินตนาการแนวทางที่จะสมมุติว่าตอนแรกคิดไวไหมแต่ว่าจินตนาการเขาสูงไง มาจากแนวคิดของเลขหกอ่ะ มันจะจินตนาการพื้นฐานคิดเร็วแต่คิดให้มัน บรรเจิดอ่ะ ไอเดียดีอ่ะคนเนี้ยเพราะฉะนั้นมันเหมาะกับอาชีพหรือว่าวิธีการคิดที่แบบว่า คุณคุณไม่ต้องการความเขาเรียกว่าอะไรความน่าเบื่อ ของของคำตอบต่างๆที่คุณมีคุณสามารถค้นหาคำตอบอะไรต่างๆให้มันดูดีดูตอบโจทย์ได้อะ นึกออกใช่ไหมครับแบบเอ้ย ไอเดียเข้าท่าว่าไงถ้าถ้าพูดแบบรวมๆก็คือเป็นคนที่มีไอเดียค่อนข้างจะเข้าท่า เห็นแล้วปุ๊บเออมันไม่ได้ตึงแต่มันก็เออดูน่าสนใจนะความคิดแบบเนี้ยอะไรประมาณเนี้ยเหมือนเวลาส่วนใหญ่ผมมองว่าน่าจะเป็นพวกที่เกี่ยวกับพวกการทำอาหงอาหารที่มันต้องคิดไอเดียออกมานึกออกไหมพวกเชฟอะคิดไอเดียออกมาให้มันดูเข้าท่าอาจจะมี pattern นิดๆหน่อยๆแต่ใส่กิมมิคของตัวเองเข้าไปว่าเออต้องนี้ประมาณนี้ประมาณนี้มันก็ทำให้ดูน่าสนใจ นะครับเป็นคนที่มีไอเดียที่น่าสนใจเหมือนจะเป็นพวกหรือจะเป็นพวกนักดนตรีนักแต่งเพลงอะไรพวกนี้หรือพวกกวงกวีที่ต้องการ คำต่างๆที่ฟังคนฟังรู้สึกจรรโลงใจอะไรเงี้ยเนี่ยหกสี่ก็ทำได้ดีนะครับแต่ทีเด็ดนะมันอยู่ที่เลขหนึ่งคือการถ่ายทอด มันจะเป็นแบบประมาณว่าสมมติเขาคิดเรื่องนี้ได้แล้วเขาอยากจะให้ใครรับรู้เขาทำได้ดีนะ เขาจะสามารถถ่ายทอดสิ่งที่เขาคิดไปแบบเออ เออแบบเนี้ยเข้าใจเป็นแนวที่แบบเออเข้าใจได้เลยว่าโอเคคุณคิดแบบนี้ใช่ไหมเขาหาวิธีการที่ทำให้ ให้สื่อไปถึงคนอื่นได้อย่างชัดเจน แล้วมันจะเด็ดกว่านั้นก็คือนะครับอ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ <laughs> ขออภัยเวยพูดผิดก็คือมันเป็นเลขเก้าไม่ใช่เลขหนึ่ง <laughs> พูดเลขผิดนะครับ คราวเนี้ย สี่เป็นหกแนวทางเนี่ยมันออกมาเป็นเลขเก้ามันสามารถ ข้ามไปเลขหนึ่งเลขเก้านะครับมันขออภัยจริงๆมันเป็นเลขเก้าการถ่ายทอดถ่ายทอดได้อย่างหลากหลาย ถ่ายทอดเป็นแนวทางที่แบบน่าตื่นเต้นน่าค้นหาคิดบรรเจิดไม่พอแถมแนวทางถ่ายทอดก็ดูเยอะแยะมากมายใครอยากรู้อะไรบอกฉันใครอยากทำอะไรบอกฉันแต่ทีเด็ดมันคือเลขหนึ่งข้างหน้าคือมันทำให้คนอะรู้ว่าเขาอยากถ่ายทอดอะไรได้อย่างชัดเจน แบบเหมือน เหมือนช่วงที่ผ่านมาที่เป็นนางงามใช่ไหมเอ่อประกวดนางงามเนี่ยเหมือนนางงามคนเนี้ยเตรียมตัวมาอย่างดีหัว create มากแต่คนยังไม่เห็นแต่พอเขาไปยืนอยู่หน้าเวทีหรือแสดงออกมาโอ้นะครับอย่างตัวแทนของประเทศไทยนะครับน้องแคทเธอรีนนะครับ <coughs> ก็เป็นคนที่เตรียมตัวดีอ่าทีมงานนี่เตรียมตัวอย่างดีผมชอบชุดอ่าชุดประจำชาติอ่ะ เออมันมีทักษะมีกิมมิคที่เออมันโห มันดูแล้วมันตอบโจทย์อ่ะมันแบบเอ้ยน้องเขาคิดมาดีแล้วก็สามารถสื่อสาร ได้อย่างความเป็นไทยได้ชัดเจนแล้วก็มันดูก็ modern ด้วยมันเป็น หนึ่งเก้าหกสี่ จริงๆนึกภาพออกใช่ไหมเออถ้าเป็นถ้าเทียบแบบนี้เราน่าจะมองภาพออกนะ นึกออกใช่ไหมครับมันเป็นสากลด้วยมันเป็นสิ่งที่คนอื่นเอ้ยคุณอยู่ชาติไหนคุณเป็นคนไหนก็ได้ ฉันสามารถถ่ายทอดให้คุณเห็นได้ว่าสิ่งที่ฉันคิดไอเดียดีๆของฉันเนี่ย คุณเห็นชัดเลยว่าฉันจะนำเสนออะไรนี่คือ เก้าหนึ่งหกสี่ นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยตั้งชื่อมันว่า คิดเพื่อเป็นหนึ่ง คือคิดต่างๆนานาเนี่ยคิดปุ๊บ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 แต่เวลานำเสนอเนี่ยให้อย่างชัดเจน นะครับผมอันนี้คือคิดเพื่อเป็นหนึ่งนะครับอยู่ด้านท้ายแต่คราวนี้ที่ผมเกริ่นไว้ตอนแรกว่าข้างหน้ามันต่างยังไงนะครับข้างหน้าเนี่ยมีความต่างตรงนี้ครับ คือพอมันเป็นเรื่องของบุคลิกและการแสดงออกตัวตนเขาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่อย่างแรกเลย เขาเป็นคนที่มีทักษะนะครับเขาเป็นคนที่มีทักษะในการเชื่อมโยงคนต่างๆให้รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงได้เก่ง พูดเก่ง สื่อสารเก่ง สร้างภาพสร้างสร้างภาพต่างๆให้คนอื่นเห็นจากการสื่อสารได้เก่ง อ่ารวมไปถึงการแต่งตัวดีแต่งตัวดึงดูดน่าสนใจและดูแปลกใหม่ แต่ก็เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูง เห็นหนึ่งเก้าข้างหน้าแน่นอนครับเป็นคนบุคลิกมั่นใจหน้านิ่งมาก แต่พอเรารู้จักเขาเลยเขาจะรู้เราเรารู้ว่าเออไม่ใช่มันนิ่งแต่มันพูดเป็นอะ ถึงมันจะดูนิ่งดูบางคนอาจจะบอกว่าหนึ่งเก้ามันดูหยิ่งดูนะแต่ผมว่า ผมว่ามันเหมือน เหมือนนางพญาเหมือนหงส์อะไรพวกเนี้ยถ้าเทียบมานะหนึ่งเก้าหกอ่ะหนึ่งเก้าหกแล้วมาปุ๊บสื่อสารได้ด้วยผมว่าทักษะแบบเนี้ย มันก็ยิ่งคล้ายๆกับ ลักษณะของคนที่เป็นผู้นำคนได้ไกลๆแต่อาจจะเป็นเชิงผู้หญิงอย่างเงี้ยนะครับเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงที่มีลักษณะของความสง่างาม จะบอกว่านางงามก็ได้แต่ว่าคราวนี้ มันจะเป็นในเรื่องของการทักษะการสื่อสารและก็ภาพลักษณ์ ภาพลักษณ์นะครับ ผมว่ามันต่างจากการวิธีคิดวิธีคิดเขาค่อนข้างจะโมเดิร์นแต่เนี่ยภาพลักษณ์เขาดูดี ดีทั้งหมดเลย ทั้งหน้าทั้งหลังแต่มีความต่างบางคนจะบอกว่าหกสี่นี่มันอ่อนผมว่าไม่อ่อนนะ ไอเดียเขาดีเลยนะ เพราะฉะนั้นทั้งหน้าทั้งหลังผมมองว่าเด่นทั้งคู่อ่ะถือว่าโอเคเลยสำหรับเลขกลุ่มเนี่ย บุคลิกก็ดูดีดูดึงดูดดูน่าสนใจนะครับแล้วก็มีการทักษะในการ สื่อสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นการพูดจาการแสดงออกทางท่าทาง ที่ดูก็ไม่ได้แบบเห็นหนึ่งเก้าปุ๊บหยิ่งปั๊บแต่พอได้รู้จักจริงๆคนนี้น่ารัก พูดเป็นพูดจาดีอ่อนหวานนะครับ แล้วก็ไอเดียถ้ายิ่งไปอยู่ตอนท้ายเหมือนไอเดียที่แบบ คือไม่ได้เป็นคนเครียดจนเกินไปแต่งานออกมามันต้องเนี้ยบมันต้องแบบอย่างนี้นี้เอาโอเคประมาณนี้ประมาณนี้อะไรเงี้ยเขาถ่ายทอดได้เป็นนะเขาเลือกที่จะถ่ายทอดวิธีที่ดีที่สุดของตัวเองออกมาเพราะฉะนั้นสำหรับกลุ่มนี้นะครูเอกมองว่าก็โอเค โอเคทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับใครมีกลุ่มนี้ก็ ส่วนตัวครูเอกชอบนะถ้าให้คะแนนเต็มสิบให้สักแปดเลย แต่มันอาจจะมีจุดด้อยในเรื่องอื่นๆในเรื่องเสริมนะก็คือเรื่องต่อไปนี่เอาเรื่องแรกก่อนเรื่องของการเงิน หาเงินเก่งครับเต็มสิบให้สิบอ่ะ หาเงินเก่งมากแต่มันจะมีจุดด้อยจุดด้อยตรง ไอ้วิธีการจัดการการเงินว่าจะต้องใช้ยังไงอะไรอาจอาจจะไม่เก่ง เพราะว่าเป็นคนชอบใช้อยู่แล้วนะครับสี่หกแล้วสี่หกและหกเก้าเป็นคนใช้เก่งหนึ่งเก้าก็ไม่ได้เด่นเรื่องของการบริหารเท่าไหร่แต่แบบเด่นเรื่องของการว่าไอ้จะใช้ยังไงให้มันดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันก็เด่นใช้ด้วยแหละอาจจะเก็บเงินไม่เก่งครับในแง่ของการบริหารจัดการการเงินให้มันแบบเนี้ยแต่ถ้าเรื่องหานี่เก่งมาก เรื่องหานี่จัดเต็มเลยปึ้ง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 นี่คือจุดอ่อนเขาอาจจะเป็นเรื่องของการเงินในการ อาจจะไม่ใช่เลขที่โดดเด่นในเรื่องของการจัดการการเงินไม่ให้ฟุ่มเฟือยจน ไม่ให้ไม่ให้ไปแตะตรงคำว่าฟุ่มเฟือยอ่ะ นึกออกใช่ไหมอันนี้อาจจะมีบางจุดที่อาจจะไปแตะตรงคำว่าฟุ่มเฟือยได้บ้างเพราะหนึ่งเก้าก็ทั้งถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของการใช้จ่ายก็อาจจะเป็นใช้จ่ายของที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยหกเก้าก็แน่นอนอยู่แล้วเข้ามาออกไปสี่หกก็ สนุกกับการใช้การกินการอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เด่นเรื่องของการเก็บแต่ว่ามันโดดเด่นเรื่องของการ หา หาเก่งอ่ะ เต็มสิบให้สิบเลย วิธีการช่องทางหลากหลาย ก็พิจารณาดูนะสำหรับเรื่องการเงิน ส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับ เรื่องของความรัก ถ้าเรื่องบุคลิกวิธีการเข้าถึงการสร้างความสัมพันธ์ครูเอกชอบ นะครับ ถือว่าดี แต่แน่นอนถ้าเรื่องของอารมณ์ มันจะมีทั้งอ่อนไหวบ้าง ก็คือปกติเหมือนผู้หญิง เหมือนผู้หญิงอะครับ จะบอกยังไงดี เหมือนอารมณ์ผู้หญิง มันมีการขึ้นการลงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ถ้าคุณดีก็คุณตอบถูก ถ้าถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ คุณตอบถูก อ่ะคุณผ่าน อ่าเขาก็จะดีกับคุณตลอด แต่ถ้าคุณตอบผิด <laughs> คุณตอบผิดมันก็เหนื่อยหน่อยนะสำหรับเลขกลุ่มนี้นะ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ก็เรื่องอารมณ์อารมณ์อาจจะอันนั้นหน่อย แต่ถ้าถามว่าบุคลิกภายนอกดึงดูดนะผมเชื่อว่า ไม่ว่าจะเป็นชายเป็นหญิงเบอร์เนี้ยค่อนข้างจะดึงดูดพอสมควร งั้นอยู่ที่ตัวคุณแล้วล่ะว่าคุณจะ จะมีอารมณ์ในการงอนง้ออะไรสักมากแค่ไหนนะ ถ้าคุณเป็นคนขี้งอนเนี่ย บางทีมันไอ้ไอ้เสน่ห์ที่มันดึงจากร่างกายอาจจะกลายเป็นเรื่องด้านลบได้นะ แต่ถ้าคุณรู้จักตัวเอง รู้ว่าตัวเองก็เป็นคนที่แบบนอยเก่งอะไรแบบนี้ก็พยายามแบบ พยายามฝึกจิตฝึกสมาธิไม่ต้องนอยกับแฟนบ้างก็ได้ บางทีแฟนเขาอาจจะแบบไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็พยายามควบคุมตัวเองหน่อย อย่าให้ปล่อยให้อารมณ์มันพาไปอะไรอย่างเงี้ย แต่บางคนนี่เห็นแฟนแบบโอ้ยตามใจมากก็โดนเลย <laughs> เหวี่ยงเวิงอะไรไป <laughs> นะครับ อันนี้คุย มองให้กลางๆว่าอ่าสมมุติเขารักกันนึกออกไหมเออถ้ารักกันแล้วอะไรเงี้ยก็นั่นแต่ถ้ายังไม่รักเนี่ยจีบ จีบไม่ยากนะ แต่ขอให้เข้าใจเหนื่อยหน่อยครับ <laughs> คนจีบเหนื่อยหน่อยนะ ประมาณนี้นะครับอ่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นะครับ ต้องกราบขออภัยที่วันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะ เพราะว่าช่วงนี้ทำนายต่างจังหวัดก็จะมีการอัดคลิปไว้นะครับ ส่วนใช้ใช้นอก YouTube ยังไงก็ได้ดูคลิปอยู่แล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel YouTube kruaek ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นเราติดตามทางเพจและทาง YouTube ได้ทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ